แม่น้ำหนึ่งให้มาแล้วรัฐบาลไทยฟัน5มาล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ท่านใดที่เป็นแฟนคลับหรือเป็น FC แม่น้ำหนึ่งมาแล้วนะคะ งวดประจำวันที่1กันยายน 2563 นะคะเป็นชุดเต็มของแม่น้ำหนึ่งนะคะหลังจากไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะเขาให้มาแล้วนะคะเลขรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่1กันยายน 2563 จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ หลังจากแม่น้ำหนึ่งนะคะได้ถวายรถตู้นะคะให้ครูบาไก่นะคะ ให้ไปใช้ที่วัดป่าปฐมเทวาบูรพารามนะคะ ตำบลสวนหม่อนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะบรรดาคอหวยก็ไม่พลาดที่จะส่องเลขทะเบียนรถตู้ที่แม่น้ำหนึ่งเขาถวายวัดนะคะนั่นก็คือ 4406 นะคะนี่เลยนะคะบรรดาคอหวยบอกว่าเลขเบิ้ลอาจจะมาอีกนะคะแต่ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้นะคะ แม่น้ำหนึ่งนะคะได้ไลฟ์สดนะคะให้ เลขรัฐบาลไทยมาแล้วนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ สดสดร้อนๆเลยนะคะนี่เลยนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะแม่น้ำหนึ่งบอกว่าให้2ตัวมาชิมลางก่อนนะคะ มาเป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำจิ้มคือที่บอกว่ารัฐบาลไทยมี5กับ2นะคะ เมื่อคืนแม่น้ำหนึ่งไลฟ์สดนะคะปรากฏว่า5กับ2มาจริงๆนะคะนี่เลยนะคะ รัฐบาลไทยงวดที่1กันยายน 2563 นะคะแม่น้ำหนึ่งเขาฟัน5นะคะ หางเดียวบอกว่า572 575นะคะเม็ดเดียวคือ52นะคะนี่เลยนะคะ แล้วก็5772แล้วก็55นะคะนี่เลยนะคะ รัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่งนะคะ มาจริงๆนะคะตามที่แม่น้ำหนึ่งมาให้มา เป็นน้ำจิ้มคือ5กับ2นะคะเม็ดเดียวคือ52นะคะ งวดนี้5มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแม่น้ำหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ